สวัสดีจ้าสวัสดีค huh. uh ่ะ huh. ม uh ือนี้ได้เลิกใส่กู้มั่นว่วามั่นหาหน้าที่พเคาิกมัน่งพ่อให้่าลูกม่งหรือเาใช่ไหเาถเลา้องาอ s มีช่ไหมใชไหมอ่ไหมใมใช่ไหมใช้ใช่ไหมมห่ t a ว่าว่าสุดทั้งมเราจะยชด้ห่อีกคัชมมันเอะไรวาดั้งนมาคัก์ห่าลกวา่สาด้นเราต้องาเวลาตัมันลงเราไม่อยักษ์แเบ้งจนว่ามันแป๋วบอกว่าจะปลูกใส่กระถางแต่ว่าอันที่ปลูกใส่กระถางยั่งปลูกใส่ดินยืดจนนคู่ทั้งนั้นน่ะนูไปขวดกินแมจ้าบ่เหลือเลย

Many, many, many strange หลาแนวจ้ะมมอเศร้าเราก็ได้เห็นขี้เข็ยบโตแบบนี้หนึงจ้ะพอว่ายืนนะเฮาอยู่นั่มึงสี่เนาะต้องระวังบอกไงระวังตลอดจ้ะจริงแค่ใจอะไรวาเจ้มองดูจะยังมาเบิงว่าเสร็จจหัวจ้ะเด้เป็นหัวบอกโอเคเย้ perfectly easiest way to e p o p อ๋อหรอเย้ let's see how many you get Well, you can do it now <laughs> with uh, uh, the knife so far we've got none. Non. Not yet. Not see anything yet. นี่คือสีนอตสิเอ่อย่าย่าไม่มาละดอนั่นเป็นการทดและเหนัว่ามันไม่ได้ผลนี่จะเห็นแล้วจ้านี่พ่อใหญ่พอยากลองใจอยากลองปลูกเสกกระถาง Let's just say tell potatoes. I think we're going to chippy tonight. <laughs> oh, ah, Oh I can you <laughs> Experiment. Don't grow potatoes in a plant pot. honey? <laughs> Two, we go there or four the r ร s t the rust e a t หนูไปกินจ้าัดที่นี่อันยื่ให้กระทางมึงดูจ้าได้กินสองหัวอยู่ในหอกสองหัวใหญ่เพ่อขยากเฮ็ดนาะจ้าเพื่อขยากเฮ็ดไปเฮ็ดไปสลับไใหมึงดูจ้าสองหัวนึงสิเป็นเยาเนเนาาะเนเหาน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 าะเนานาะนาะะเนา่นานะาเนา เมื่อเรามนีไมี่ต้ o ดังนั้นจึงต้องเป็นความ a ำ o h ็ o เพอนนี้เราต้องทำแ e ะเรามีพืชใ t ม่จำนวนมกเราจะ a ลูไปเสียบอีกจ้ะเสียบแต่ว่าอันไปเสียบไปคู่ประมาณสี่ต้นแต่ว่าเหลือส ไปนี่เอาไปเอามาบาเหลือจากต้นหนูขวดไปกินจ้ะหนูหลายหลอยู่แถวนี่ The Rust a lot Rust t h e y g o ไว้หร e r เปล่ On the Rust Eat Rust s t หนูขวดไปกินไหมจ้ะไอ้อนมั่นหาหนาที่ย่ายเป็นออกมาหายเนาะก็ยังดีด้จ้ะนี่เดี๋ยว t s not too bad we have to Well, it's e n o u g h to make a cake, and Didn t didn't you say that you make put my Ma out of <Yeah. S 2> this one Yeah แล้วกะทิฟานเปียกแล้วก็จะขูดขูดแล้วส่งน้ำตาลแล้วก็ส่งใส่กะทินะจ๊ะแล้วก็หนึ่งจ้ะเนาะหนึ่งมั่นหานาที่แซ่บเหนียวแซ่บจ้าและที่นี่ที่เสีเอาที่เอ็ดเฮดกระทงนี่เพื่ออยังจ้าเปล่าเสิเอาไปปลูกมันฝรั่งค่ะเดี๋ยวสิพาเบิ่งเน็กวีโอเนาะเน็กวีโอทิวซี tune in for the next video you will see we have more success starving chippy here we come